SunitJo Travel Channel ครับร้าน ป้ากบยำสามแซ่บครับ สาขาอยุธยานะเรามาดูกันนะว่า หลังจากที่ป้ากบ ไม่ได้อยู่ยำให้แล้วนะฮะว่าสาขาจะ เดินไปได้ ยังไงแบบไหนไปได้สวยไหมยำได้ไหมนะฮะมาชม ภาพและชมคลิปพร้อมกันเลยนะฮะสำหรับสาขาอยุธยาฮะที่ผมมองดูแล้วว่า มีแวว ดีนะฮะแล้วก็สถานที่ที่นี่นะฮะมันจะเป็นทำเลที่เป็นตลาดนะสามารถ มีคน มาได้ตลอดเวลานะฮะคนผ่านไปมาเห็นร้านแล้วก็แวะเข้ามาซื้อนะฮะนี่ครับโอ้ นี่ครับ ก็ให้น้อง เจ้าของร้านเป็นคนยำให้น้องอะไรนะ
น้องลักกี้
น้องลักกี้นะเป็นคนยำนะเป็นคนเหนือนะฮะคนกับคนเมืองนะคนเมืองคนเมืองนะฮะ คนเมืองคนเมือง นี่ครับก็มีเหมือนเดิมนะฮะน้ำยงน้ำยำนะ อันนี้จะเป็นปูม้านะฮะ ยำปูม้า อันนี้เป็นพริกแบบสูตรของป้ากบนะฮะ
นี่ปลาหมึกครับปลาหมึก ไก่ตัด อ๋อตัดแล้วใช่ไหม ต้องถามเจ้าของนะครับว่ามันขนาด มันเยอะขนาดไหนพอหรือเปล่า แล้วน้องหยิบเองอันนี้ไม่พอก็บอกเขานะครับให้เติมให้
นี่ครับโอ้วันนี้ลูกค้าเต็มเลยนะฮะสำหรับสาขาอยุธยานะ
นี้ สาย
สู้ๆนะ สู้ๆนะสู้ๆนะ
ครบยางคิวหนึ่งหมดแล้วใช่ไหม
<laughs> คิวหนึ่งคิวสองนะก็
หอยแครงคิวหนึ่ง
ต้องทำนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นร้านของตัวเองแล้วนะฮะ แต่ป้ากบไม่อยู่ก็ต้องยำนะฮะนี่ฮะคิวที่หนึ่งคิวสองเริ่มขึ้นนะครับ นี่น้ำยำนะ พอร้านป้ากบนี่ยังไงก็ต้องให้ลูกค้าชิมอยู่แล้วนะชิมก่อนแล้วก็โอเคไหมขาดอะไรก็ เป็นต้นฉบับของป้ากบตั้งแต่แรกมาเลยนะฮะสามารถให้ลูกค้าได้
นี่
ชิมก่อนนะฮะ
มากเลย
เพื่อความชัวร์นะครับ
นี่เจ้าของ เจ้าของเมืองไทยไม่อยู่นี่ของเขาเยอะมากเลย
เผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางบอกได้เลยนะนี่ครับลูกค้าที่มันรอนะ
เหมือนกัน เหมือนกันนะ พี่น้องชาวอยุธยาเด้อ มันมาจากทางเพจนะ เพจอยุธยาเนาะที่มาไลฟ์ให้เมื่อวานนี้เนาะ ว่ายน้ำเยอะมาก
อันนี้เป็นสูตรพริกปั่นนะ
สองละ อันนี้จะเอาคิวไหน โอเคอ๋อรอสักครู่ ตอนนี้คิวสองแล้วใช่ไหม
สองครับ
คิวสองแล้วนะครับแป๊บนึง
หนึ่งสอง นี่ครับอันนี้เป็นคิวนะ หนึ่งสองสามรู้สึกว่าจะทำมาใหม่เนาะคิวเนาะ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นเขาลูกค้าบอกว่าตัวเล็กนะแกก็เลย
เผ็ดน้อย เผ็ดน้อยไม่ปลาร้าเนาะ
เขียนแล้วก็ถ่ายเอกสารมานะนี่ครับ ก็ตอนนี้ก็ได้20 กว่าคิวแล้วนะฮะ
เล่นเสียง
ร้านเปิด5 โมงนะเปิดเร็วกว่าปกตินะฮะ5 โมงเป็นต้นไปนะ คิวที่สองเริ่มขึ้นนะครับ เรียกชื่อด้วยเรียกชื่อด้วยชื่อคน
คิวที่สองค่ะ
ชื่ออะไร
เอาเผ็ดเผ็ดไหมคะ
ให้ลูกค้าเขียนชื่อด้วยนะครับให้ลูกค้าเขียนชื่อด้วยเลย
อ่า
เราจะได้เรียกถูกนะ
ใช่ใช่ใช่ แป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้คือทีมงานนะเพิ่มมาอีก2 คนนะ แล้วก็มีพี่ผู้ชายวันนี้ยังไม่มานะครับ
น่าจะไปซื้ออย่างอื่น
อ่าฮะ
นะครับ
นี่ครับลูกค้าเอาไปแล้วคนละ2 3 ถุง4 ถุงนะฮะนู่นครับไปด้านนู้นแล้วนะฮะ นี่หอยนางรมนะฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้เดินคล่องนะ
ยำ หอยนางรม
เดินคล่องนะ ประมาณตัวเทคร่างกาย นี่ไงหยอกอันแรกเลย หมูยอ หมูยอเอาเผ็ดไหมครับเอาถุงเดียวนะครับ
สับสับ สุกๆเลยครับ แฟนพี่แฟนไปไหน
ชิมหน่อยค่ะ ชิมหน่อย
แฟนพี่ไปไหนแฟน ไม่อยู่เหรอ
ใคร
แฟนไม่อยู่เหรอแฟน
ใส่ปลาร้า
อ๋อแฟนไปซื้อตู้ค่ะ
โอ้เดี๋ยวมาเนาะ
จาน
ถูก
มีที่ทิ้งยัง
ขาดอะไรคะ
ไอ้ ไม่เอาที่ทิ้งให้หน่อย
ขอเค็มหน่อยนะคะ
น้องเอาที่ทิ้งอันนี้ให้หน่อยด้านหน้ามีไหม
นี่อะไรครับ
โอ้ชิมด้านหน้า
รอสักครู่นะครับรอ
ยังไม่มีเลย มีถังป่ะถังขยะอ่ะ
อะไรถึงว่า
อ๋อ
นี่สองเสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้จะมาลวกด้านในนะฮะ
สี่ สองอย่าง
นี่ครับวันนี้วัตถุดิบก็มีเหมือนเดิมนะฮะ
เตรียมกุ้งไว้กระปุกนึงนะครับกุ้งสดนะ
กุ้งสดนะฮะ กุ้งสดแซลมอน
อันนี้ที่สามแล้วก็
กุ้งสดแซลมอนไข่หมึกนะฮะ
หมูยอ
แล้วก็
อย่างละกระปุก
หมูยอนะ บุกนะแล้วก็มีปลาหมึกสายนะฮะ มีปูม้านะครับ มีปูม้ามีหอยแครงนะฮะนี่ตามนี้ ก็ช่วงนี้แมงวันยังเยอะนะต้องมาช่วยกันไล่นิดนึงนะครับ
เลข9เลข7เลข7แล้วก็อย่างที่ ร้าน สาขาอยุธยา ไปเนิบๆแต่นิ่งๆแต่โอเคใช่ไหมไม่พลาดนะ
<laughs>
ขอบคุณครับเดี๋ยวเราต้องพูดนะครับ ไปเนิบๆกันสาขานี้
ยำปูม้า
เปิดเร็วฮะ5 โมงนี่สตาร์ทเครื่องแล้ว
หมึกสายลวก อันนี้ปลาร้าไหมหมึกสาย
ไม่ล้า
ไม่ล้าไม่ล้าหมึกสาย
ไม่ล้าอ่ะ ไม่ล้าไม่ล้า เบอร์อะไรเดี๋ยวให้ลูกค้ามาชิม
เบอร์สองอยู่เลยในเบอร์สองแต่ว่าเขาสามอย่างไง
อ๋อ3 อย่าง
สามอย่าง
ปูม้าหั่นเป็นท่อนเลยใส่ในกล่องนั้นอ่ะกล่องเมื่อกี้ ใส่กล่องเมื่อกี้เห็นไหม
ช่วยกันตักเลย ช่วยได้ช่วยกันก่อนนะเพราะลูกค้าเยอะนะเดี๋ยวต่อคิวไม่อยู่ตอนนี้ก็13-14
เอายางออกให้หมด เอายางออกให้หมด
คิวแล้วนะที่เข้ามา
ชิมไหมคะ ไม่ชิม
ตัดเลยครับ
บรรยากาศหน้าร้านนะ ลูกค้าบางคนก็น่าคุ้นๆนะเหมือนเคยมาวันแรกนะวันนี้มาอีกนะ ก็ขอบคุณนะครับที่ ยังมาอุดหนุนนะร้านน้องลักกี้นะ
เดี๋ยวผมไล่เอง
ไปเลย คนไหนยังไม่ได้คิวทางนี้นะครับ
อย่าลืมเก็บตังค์ด้วยนะ <laughs> ทำอย่างเดียวไม่เก็บตังค์ยุ่ง อันนี้ยำอะไรครับ
ยำกุ้งสดค่ะ
ยำกุ้งสุกปลาร้าไหม
ปลาร้าค่ะ
ยำกุ้งสุกปลาร้าได้นะครับ ยำกุ้งสุกปลาร้านะ แต่ละบินนี่รู้สึกว่าหลายเมนูนะฮะแต่ละคิวนะ
นี่ได้กุ้งไซส์ใหญ่มาด้วย เดี๋ยวได้กุ้งเป็นกุ้งไซส์ใหญ่มากเลย
อย่าลืมบีบมะนาวด้วยเด้อ
คุณแอมชิมไหมคะ
นี่ เดี๋ยวก็เข้าใจ
อันนี้เป็นเมนู แม่ค้าไม่ค่อยพูดนะฮะ <laughs> เมนูอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
เมนูอะไรต่อไป
ยำหมูยอค่ะ
คนเดิมใช่ไหมคนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยำหมูยอนะครับ คิวนี้หมดยังยำหมูยอ
นะ
ยำหมูยอ
อันนี้มีสองอย่าง
ยำหมูยอที่ใส่มาเต็มนี่เลย
กุ้งสดกุ้งสดด้วย
ใส่มาเต็มด้วย
ยำหมูยอกุ้งสด
อันนี้ไข่แดง ไข่แดงไข่แดงเค็ม
ครับ
ตอนนี้คิวที่สี่แล้วครับ เมื่อกี้ของลูกค้า
เอาแล้วยำแซลมอนไม่เอา
สองนะ
ไม่เอาแล้ว
เท่าไหร่บินเท่าไหร่ถูกเปล่า80 60 140ขอบคุณลูกค้านะครับที่มาอุดหนุนนะวันไหนผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะอีกนะครับ เราไปชิมดูว่ารสชาติเหมือนป้ากบมายำให้2 วันที่แล้วหรือเปล่า
ไม่ถ้าเราพูดเขาจะได้ช่วยได้ไงเราต้องพูดเสียงดังๆแล้วเขาเตรียมของให้เราไงเข้าใจไหม
ให้ 40
ค่ะ
ไม่รู้อยู่คนเดียวทีนี้คนนี้ก็ยืนเฉยทีนี้ไม่รู้เรื่องทีนี้
ขอบคุณลูกค้านะครับ
พี่เอาไข่แดง
โอเคถูกแล้วนะ
เค็มแล้วก็หมูสาย
ต้องออกเสียงนิดนึงครับออกเสียงนิดนึงเราจะได้ไม่เหนื่อยไม่ใช่แล้วหรอก คนนี้เขาเตรียมของให้เราเราคอยยำครับ
ไข่แดงเค็มแล้วก็ตัดให้เลยครึ่งครึ่งครึ่งอันนี้กี่ลูก
เปล่งเสียงนิดนึง เนื่องจากว่าแม่ค้าใส่แมสนะฮะเสียงเบานิดนึงและแกก็ไม่ค่อยพูดด้วยนะ
กี่ลูก
ขานเลยขานเลยมีอะไรบ้าง
ไข่แดงเค็มมา7ค่ะ
แล้วก็หั่นเลยนะกันไกรตัด โอ้วันนี้ ทั้งไข่ ปลาหมึกไข่แดงโอ้โหมาใหม่กันเลยนะ วันนี้ยังไม่ได้เห็น ยำหอยแครงนะ ยำหอยแครงมา
ยำไปแล้วค่ะ
เอายำไปแล้วเนาะ เราอยาก
คุณป้องชิมไหมคะ
ต้องมาชิมหน่อยครับ ไม่เป็นไรไม่ชิม
ชิมดีกว่ามั้ง
ลูกค้าจะอายหน่อย แม่ค้าก็อายลูกค้าก็อายเอา เนาะใหม่กันทั้งคู่
<laughs>
เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวก็จะคุยกันรู้เรื่องเลยแหละเนาะ วันนี้ก็ก้มหน้าก้มตาลูกค้าก็ก้มตาก้มตารอนะแม่ค้าก็ก้มหน้าก้มตาทำนะก็ยังไม่ได้มองใครนะอะ
ต่อไปอะไรครับ
กลัวทำไม่ถูก
พูดเสียงดังเลย
ลูกค้าก็ลุ้นว่าจะได้กินอร่อยไหมเนาะนะ
ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มปลาร้าไหม
ไม่ล้าค่ะ
ชิมไหมลูกค้าชิมไหม มาใหม่ใช่ไหม
ลูกค้าไม่ชิมค่ะ
โอเค แค่นั้นแหละ ถ้าลูกค้าจะชิมก็เรียกชื่อเลย
นี่กี่อย่างคะ สอง
วันนี้
อันนี้ไข่แดงเค็มนะฮะ
อืม ยิ่งไล่มันยิ่งมาด้วย ยาว
ถามอย่าถาม
กุ้งสดไม่บวกเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ชิมไหมคะ
เบอร์อะไร ชื่ออะไร
ไม่ชิม ไม่ชิมแต่เลยครับนี่ โอ้ หมึกสาย
ยำหมึกสายนะครับ
หมึกสายเตรียมแล้วใช่ไหมลวกแล้วใช่ไหม นี่ใกล้หมดหรือยังใกล้หมดก็เตรียมตัวลวกใหม่ได้เลยนะครับเพราะหมึกสายน่าจะนี่อยู่ หมึกสายลวกเลย ลวกใหม่ๆได้กินใหม่ๆมันหนึบๆนะ ในกระมัง
อันนี้ชิมไหมชิมไหม
ขามาเต็มเลยขอบคุณคุณลูกค้านะครับ
ไม่ชิม
ที่ใจดีมาอุดหนุนนะร้านประกบยำสามแซ่บเรา ขอบคุณมากๆเลยครับ น่าอร่อยมากเลยไข่กุ้งนี่สุดยอดมากเลย สี่ไปแล้วเหรอ อยู่ห้า หมูยอ
ต่อไปอะไรครับ
ยำกุ้งสุกนะคะ
กุ้งสุก ปลาร้าไหม
ล้าค่ะ
กุ้งสุกปลาร้า
กุ้งสุกปลาร้า
คุณอะไรครับ จะเรียกชื่อลูกค้าได้รอมา
ยังไม่ได้ลงชื่อไว้
ไม่มีชื่อเหรอ
ไม่ลงชื่อ
จริงๆต้องใส่ชื่อด้วยนะครับเวลาเรียกลูกค้านะ
คิว5นะครับ
คุณท็อปค่ะ คุณท็อป คุณท็อปเอาเผ็ดไหมคะ
ฉันใช้แล้วผักอ่ะ อย่าลืมผักฉันใช้ผักอ่ะ
กำลังทำอยู่
ปกตินะคะ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับอันนี้ทราบข่าวจากที่ไหนครับถึงได้มา อ๋อเคยกินไหมลูกเคยรู้จักป้ากบไหม อ๋อขอบคุณนะครับวันนี้สั่งกัน3อย่างเลยขอบคุณนะครับลองไปชิมดูนะครับอร่อยไม่อร่อย ไปเขียนในเพจเฟซของป้ากบหน่อยนะครับถามว่ารสชาติเป็นยังไงรับได้ไหมราคา อย่างนี้เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ตรงนี้อำนวยความสะดวกเป็นยังไงบ้างนะขอบคุณมากนะครับ
กุ้งสด 10 ตัวพี่
นี่ คุณลูกค้านะ
กุ้งอะไรกุ้งสดกุ้งสุก
กุ้งสุกนี่ไง
กุ้งสุก
ใส่กุ้งสุก
กุ้งสุกอยู่นั่นนั่นเลยอันนี้ แล้วก็เตรียมหมูยอไว้แค่นั้นเลยเพราะไม่กินหมูยอ
ชิมไหมคะ ชิมไหมคะ
คุณก๊อฟไม่ชิมเนาะนะ ก็ 80 60 ก็140โดยส่วนมากก็จะอยู่ประมาณคิวละ140
ส่วนใหญ่ลูกค้าไม่ชิมนะ
บาทเนาะ ก็จะมีหมูยอบ้างนะแล้วก็จะมี พวกกุ้งพวกปลาหมึกนะ รีบกลับมา ที่ พี่ชายไม่อยู่แล้วเอา แล้วก็ยำหมูยอครับ
โอเคนะครับสำหรับเจ้าของร้านยำนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travel Channel ครับ
เราจะปิดฝาแล้ว
ร้านป้ากบยำสามแซ่บอยุธยานะฮะวันนี้ก็หลังจากป้ากบ ไม่อยู่ก็ยำได้ปกตินะฮะขายดิบขายดีเหมือนเดิมครับเนี่ยฮะ อย่าลืมมาอุดหนุนนะฮะอยู่ตลาดแกรนนะครับตลาดแกรนอยุธยานะฮะ รสชาติเหมือนกันเป๊ะกับป้ากบนะฮะ สวัสดีครับ